สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับหรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Lover แล้วก็เป็นไพ่ Page of Cups Nine of ไม่ใช่ครับเป็นไพ่ King ถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands สองดาบ ห้าดาบ ไพ่ The Empress ไพ่ Death The Fool เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ห้าเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูชาวสิงห์ลัคนาสิงห์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะต้องปรับแล้วก็เรียนรู้กันให้มากกว่านี้อีกสักนิดนึงหรือพยายามเอ่อเปิดใจยอมรับนะครับคุณอาจจะมีในเรื่องของเอ่อการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งอย่างแรกเลยอ่ะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณต้องพยายามแบบเปิดใจยอมรับแล้วก็พยายามที่จะต้องแบบรักตัวเองก่อนนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเพราะการที่เรารักตัวเองมันจะทำให้เรามีคุณค่ามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีอย่าเพิ่งที่จะไปตามเขาอย่าเพิ่งที่จะไปแบบเหมือนเรียกร้องจนเกินไปอย่าเพิ่งที่จะแบบเข้าหาเขามากเกินไปบางทีเราก็อาจจะต้องแบบมีจังหวะมีสิ่งที่มันต้องแบบมีระยะห่างกันหรืออาจจะต้องถอยกันคนละก้าวสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าพอเวลาเราถอยกันคนละก้าวเราจะรู้สึกว่า เราจะไม่อึดอัดกับสิ่งที่มันเป็นแล้วเขาก็จะไม่อึดอัดกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่เหมือนกันเนาะมันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดความสมดุลความ balance ได้ดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่คุณยังจะเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาเองได้และก็ทำให้คุณกับเขายังสามารถจับมือกันเป็นคู่ครองเป็นคนรักเป็นอะไรที่มันเป็นการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าได้เขากับคุณยังมีโอกาสเป็นคู่กันได้ถ้าตัวคุณเองปล่อยวางแล้วก็ให้อิสระในการคิดการตัดสินใจกับเขามากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็พยายามรักตัวเองแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับแน่นอน ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ง่ายนะครับ คุณอาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง มีปัญหากันบ้าง บางคนอาจจะมีการจบเลิกลากันไปบ้าง เพราะเราอาจจะมีปัญหา มีความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ ที่บางครั้งอ่ะ คุณกับเขาอาจจะมีการวางแผนหรือวางเป้าหมายอนาคตร่วมกัน แต่พอมันระหว่างทางเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเหมือนเดินร่วมทางกันได้อะก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความเรียกร้อง อาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าอยากจะยุติกับในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีปัญหา มีในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟ ความเป็นในลักษณะของการที่แบบไม่ยอมกันเนาะ ก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง มีปัญหากันบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีปัญหาให้ต้องจบหรือเลิกลากันไปในสำหรับบางคนเนาะ ก็อาจจะต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงซะ ทุกอย่างอาจจะยังพอมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยดาวคู่ครองของคุณเนี่ยโคจรอยู่กับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่มันเป็นอะไรพระเขาเรียกว่าคู่ คู่พระคู่มารนะครับ มันแปลว่าการแบ่ง คืออย่าอย่าเข้าใจผิดว่าคนหนึ่งเป็นพระคนหนึ่งเป็นมารไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าดวงดาวเขาเปรียบให้เห็นว่าความสุดโต่งของกันและกันเนี่ยนะครับ เมื่อเวลาโคจรมาเจอกัน จะทำให้ปัญหาอุปสรรคนั้นเกิดก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยมันสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ปัญหาได้ แต่เราต้องรู้จักที่จะต้องปรับเปลี่ยนแปลงและหาจุดกึ่งกลาง หาความ balance ให้ได้ ถ้าหาความ balance ได้ความรักของคุณจะไปต่อ และคุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างที่บอกว่าเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอ่อมานะทิฐิเกินไป เราสุดโต่งสุดขั้วเกินไป ก็อาจจะอยู่ด้วยกันลำบากนะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาและอาจจะต้องให้จบเลิกลากันไปได้ อันนี้มันก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจว่าจะเลือกแนวทางไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกและแนะนำอะไรให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์กันบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณนะครับ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับการที่เราต้องเปิดรับพลังงาน การที่เราต้องมองการไกล หรือเราต้องพยายามปรับและเรียนรู้บ้าง สังเกตดูว่าเด็กคนนี้กำลังรังสรรค์ศิลปะแต่ตัวเนี่ยเปื้อนไปหมดเลย มันหมายถึงว่าเด็กคนนี้กำลังศึกษากำลังเข้าใจกำลังเรียนรู้กำลังแบบเรียนถูกเรียนผิดน่ะ เปอะเปื้อนบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนความรักก็เหมือนกัน มันก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเจ็บบ้างนะครับ เหนื่อยบ้าง ทุกข์บ้าง ท้อบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ให้เราอย่าจำใส่ใจกับตรงนั้นมากจนเกินไปนะครับ ให้เราโฟกัสอนาคตข้างหน้า มันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราควรจะต้องพยายามเหมือนกับจุดมุ่งหมายเป้าหมายเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเรากำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจ หรือเรากำลังมองอยู่ มันอาจจะแบบว่า ตรงเป้ายากนิดนึงแหละเพราะว่าเราอาจจะมีความคาดหวังในบางครั้งอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารหรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราแบบคิดหรือตัดสินใจอะไรที่แบบวางแผนในอนาคตน่ะบางทีแล้วมันอาจจะดูสะดุดหรือติดขัดในบางครั้งที่รู้สึกว่าเอ่อแต่ก่อนน่ะมันดูแบบอะไรก็ดีไปหมดแต่ตอนนี้มันค่อนข้างดูติดติดขัดขัดดูเหมือนกับว่าเอ่อความรักความสัมพันธ์มันไม่ smooth เนาะความรักความสัมพันธ์มันดูเหมือนกับต้องมีการเรียกร้องกันมีการที่จะต้องแบบเหมือนต้องการการดูแลการเอาใจใส่ความรักความสัมพันธ์ดูตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าบางทีแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์มันดูไม่โอเคนะครับแล้วมันก็ไม่ตรงเป้าหมายในสิ่งที่เราเคยวางอนาคตไว้นะครับมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบ ไม่โอเคแหละแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ ตัดสินใจโดยการที่เราอาจจะเรียกร้องหรือเราอาจจะพยายามทวงถามความยุติธรรมนะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่คิงถือดาบขึ้นมา คิงถือดาบเนี่ยยังดีกว่าราชินีถือดาบอยู่ตรงที่ว่ายังพอมีเหตุผลยังพออารุ่มอร่วยยังพอที่จะแบบเหมือน ถ้าเราพยายามอารุ่มอร่วยบ้างหรือเราพยายามที่จะแบบว่า ไม่ถึงกับว่ายอมหักไม่ยอมงอขนาดนั้นน่ะถ้าเรายอมปรับยอมยอมกันคนละครึ่งทางหรือยอมกันบ้างในเรื่องของการที่จะต้องเคลียร์นะครับกับปัญหาอะไรแบบเนี้ยร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ไม่ตามเขามากเกินไปคำว่าตามในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปจิกไปถึงเขาขนาดนั้นเนาะหมายถึงคุณอาจจะแบบส่งข้อความไปรัวๆหรือคุณอาจจะโทรไปบ่อยเกินไปอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบเหมือนกำลังต้องการกับสิ่งที่เราต้องการทวงถามอะนะครับต้องการทวงคอมมิตต้องการทวงความยุติธรรมหรือเราต้องการที่อยากจะรู้ว่าเขาไปไหนเขาทำอะไรหรือเขาอยู่กับใครอะไรเงี้ยมันคือความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยอันนี้เราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะไพ่เนี่ยเตือนขึ้นมาว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจากไพ่ห้าไม้เกิดขึ้นอันนี้เป็นชาวสิงห์ก็อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าการที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ยการที่เราแบบเรียกร้องหรือตามตามเขามากเกินไปอย่างที่บอกไปหรือกำลังเรียกร้องความยุติธรรมมากเกินไปอาจจะทำให้เขารู้สึกที่จะอึดอัดหรือรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่เป็นตัวเองถูกจับตาถูกเพ่งเล็งเกินไปหรืออ่าถูกจัดมากเกินไปเขาก็รู้สึกว่าเขาก็สูญเสียความเป็นอิสระนะครับเพราะเขารู้สึกว่าถ้าความรักมันต้องทำเบอร์นี้มันต้องพยายามมากขนาดเนี้ยเขาก็อาจจะอยากเดินจากคุณไปเลยก็ได้เพราะปัญหาเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้หรอกนอกจากการที่จะจบและเลิกลากันไปนะครับเขาก็อาจจะแบบเหมือนขอเลิกคุณเพราะทะเลาะกันแล้วก็หย่ากันลางทะเลาะกันเลิกกันหรือบางคนก็ท้าเลิกท้าหย่ากันแบบนั้นเป็นต้นนี่คือสิ่งที่มันกดดันกับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าคุณทำแบบอะไรที่มันล้ำเส้นเกินไปคุณพยายาม ที่จะทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ไปอะนะครับอะไรประมาณเนี้ยอาจจะมีความรู้สึกประมาณนี้ก็ได้ถ้าใครกำลังตามนะวงเล็บและขีดเส้นใต้นะครับว่าถ้าใครกำลังตามมากเกินไปหรือใครกำลังแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับโฟกัสอนาคตมากเกินไปทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบได้จากไพ่เดทแล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณยังไม่อยากจบอย่าเพิ่งทะเลาะกับเขาเขากับคุณยังมีโอกาสที่ยังจะแบบสานสัมพันธ์ต่อกันได้ยังสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันหรือรักกันได้นะครับนี่ไพ่ราชินี Empress กับไพ่ The Lover มาคุณมีโอกาสที่จะสมหวังได้ ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูที่เป็นดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรอยู่เนี่ยนะครับแล้ว กลุ่มกันเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงได้ถ้าอย่างที่บอกว่าเรากับเขาอะมีเป้าหมายนะครับที่ชัดเจนต่อกันมากขึ้นหรือเราพยายามคุยกันเคลียร์กันหรือว่าพยายามที่จะต้องแบบปรับความเข้าใจถอยกันคนละก้าวมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นทำให้เรากับเขาสามารถที่จะจูนกันได้มากขึ้นปรับกันได้มากขึ้นดีกันมากขึ้นนะครับทุกอย่างอย่าพยายามมากเกินไปความพยายามของเราเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อาจจะทำร้ายเราความพยายามของเรามากเกินไปจะจะกลายเป็นความกดดันอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่บอกไปการที่เราเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาการที่เราต้องการความจริงการที่เราต้องการเคลียร์ความชัดเจนอยู่ตลอดเวลามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองสูญเสียความเป็นความรักหรือเหมือนกับเขาอาจจะคิดว่าอยู่ด้วยกันเราไม่เคยไว้ใจกันแล้วเขาจะอยู่กับเราทำไมในเมื่อเอะอะก็อยากเคลียร์เอะอะก็อยากเคลียร์ หลายคนเนี่ยชอบบอกมันไม่ชัดเจนมันเคลียร์คือเข้าใจว่าบางทีอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่ามันดูไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะไม่ชัดเจนจริงๆก็ได้แต่บางทีเราก็ต้องรู้ limit ของการที่เราจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนค่อยๆคุยกันอะเนาะแบบถ้าเราจัดเกินไปถ้าเราเคลียร์มากเกินไปถ้าเราสงสัยอะไรมากเกินไปมันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดเนาะอะไรแบบเนี้ยเหมือนโดนจับผิดตลอดเวลาเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเขาก็รู้สึกว่าแบบถ้ารักกันแบบนี้แล้วแวงกันไปแบบนี้แล้วไม่เชื่อใจกันแบบเนี้ยเขาก็คงรู้สึกว่าเขาก็คงไปเขาก็คงรู้สึกว่างั้นก็เลิกกันเลยนะไม่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะอยู่ด้วยกันก็ระแวงอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะคิดในมุมนี้ก็ได้อันนี้เราก็ต้องพยายามดูด้วยนะครับว่าเราเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้าเราเยอะเราต้องลด passion ลดความรู้สึกลงไปเพราะยังมีโอกาสที่คุณยังจะเป็นตัวจริงของเขาและคุณยังสามารถจะจับมือกับเขาไปได้ถ้าเรากับเขาพยายามนะครับแบ่งเขาเรียกอะไรนะ เขาพยายามถอยห่างกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้นน่ะมันก็ทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นกว่านี้นะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเห็นกับตาแหละว่าเขาอ่ะมี third party จริงหรือเขาไม่ชัดเจนจริงๆหรือเขาแบบมีปัญหาจริงๆอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องถอยออกมาไม่ใช่ให้ไปทะเลาะกับเขาไม่ใช่ให้ไปเรียกร้องไม่ใช่ให้คุณไปตามเพราะอะไรเพราะเขามีคนอื่นไปแล้วอะเราไม่สามารถจะเอาอะไรไปฉุดกับเขาได้หรอก เราต้องคุยด้วยสันติว่าตกลงเขาจะเอายังไง เขาจะเคลียร์ให้เราไหม ถ้าเขาเคลียร์โอเคคุณไปต่อ แต่ถ้าเขาไม่เคลียร์แปลว่าเขาไม่ได้เลือกเรานะครับ เราต้องหันกลับมารักตัวเองซะ ถ้าเขาไม่เคลียร์ให้เรานะครับ แต่อย่างแรกเลยเราต้องให้อิสระในการตัดสินใจของกันและกันทั้งคู่ Freedom นะครับ คือไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool The Fool คืออิสระ คือ Freedom การคิดการตัดสินใจต้องไม่ผูกติดผูกมัดกันมากเกินไปนะครับ เพราะการตาม การ just การผูกติดกันแบบ เรียกร้องมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่โอเคอย่างที่บอกไป แต่ถ้าเราพยายามที่จะปล่อยวางนะครับ ให้เขาตัดสินใจโดยการที่เขาให้เขาให้เขาค่อยๆเคลียร์ ถ้าเขายังอยากจะเคลียร์ให้นะครับ ก็ให้เขาเคลียร์ แล้วก็รักตัวเองไปในระหว่างนั้น คำว่ารักตัวเองทำยังไง เราก็แบบอาจจะต้องดูแล take care เขาบ้าง เหมือนดึงดูดความสนใจเขามากขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบเหมือน เอ่อ บึ้งตึงใส่กัน แล้วก็แบบ ถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่คุณก็ต้องทำดีกับเขานะครับ ถึงแม้เขาจะทำผิด แต่เราอยากได้ความรักกลับคืนมา เราก็ต้องทำ มันต้องแลกครับ มันไม่มีสิทธิ์ที่แบบ เอ่อ ให้เขาตัดสินแล้วก็รอเฉยๆน่ะ บอกเลยว่ามันก็ยากนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถอยหลังไง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันอาจจะเพิ่มเติมก็ได้ เราไม่รู้ ดังนั้นเราก็ต้องแบบพยายามดึงคะแนนมาทางเรา โดยการที่เราก็ต้องแบบดูแลเอาใจใส่กัน และตัวระหว่างนั้นน่ะ เราก็อย่าเพิ่งไปเรียกร้องความรู้สึกกับเขา เราก็ต้องปล่อยวาง และเราก็ต้องรักตัวเองไปก่อน มีคุณค่าก่อนนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราไปตาม เพราะการที่เราไปตามเนี่ย มันแปลว่าเราอาจจะไม่ได้มีคุณค่าพอในสายตาของเขา เพราะเขาจะคิดว่ายังไงคุณก็ตาม เขาก็อาจจะคิดกันคนละมุมมองได้เนาะ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความสุขความสมหวัง แล้วก็ใช้เวลากับการอดทนการรอคอยกับการพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ แต่คุณต้องมี จุดกึ่งกลางแล้วก็จุด stop ให้กับตัวเองว่าถ้ามันถึงที่สุดแล้ว คุณก็ต้องเลือกที่จะต้องตัดนะครับ ถ้าเขาไม่เลือกเรา แต่ถ้าเขาเลือกเราเราไปต่อได้ เขาจะจูงมือจับมือเราไป แต่ถ้าเกิดเขาไม่จับมือเรานะครับ เพราะเขาอาจจะแบบเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก อยากอยู่ทั้งสอง อันเนี้ยบอกเลยว่าคุณต่างหากล่ะที่ต้องเลือกได้แล้วนะครับ เขามีสิทธิ์เลือก แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เลือกใครทั้งสองคน คุณก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเราจะต้องอยู่หรือไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเขาไม่เลือกเราก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเราต้องการความชัดเจน ถ้าเขาไม่ชัดเจน คุณก็ต้องถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ต้อง move on ให้ได้นะครับ คุณก็ต้องตัดให้ได้ เพราะมีไพ่เดทมาแล้วเนาะ ถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างดีแล้ว คุณก็พยายามยอมรับความจริงซะว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ